อาจารย์ได้มัดเชือกยางเส้นใหญ่และหนักรอบร่างกายของเด็กหนุ่ม เชือกดึงเขาไปทางด้านหลังด้วยแรงทั้งหมดทำให้เขาต้องออกแรงเต็มที่เพื่อก้าวไปข้างหน้า เพื่อเพิ่มความยาก อาจารย์ยังยัดก้อนหินหนักหลายร้อยกิโลกรัมใส่มือของเขาอีกด้วย ทุกๆ นิ้วที่ขยับเหมือนกับว่าเขากำลังผลักภูเขาลูกหนึ่งอยู่ แต่เขาดื้อดึงไม่ยอมแพ้ กัดฟัน และเดินหน้าต่อไปไม่หยุด เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน เขายังไม่แข็งแกร่งขนาดนี้ ตอนนั้นเขาทำวิดพื้นบนฝาท่อเก่าๆ อย่างไม่คิดอะไรมาก และคิดว่าตัวเองทำได้ดีมาก อยู่ๆ อาจารย์ก็วางไข่ดิบสองฟองไว้ใต้ฝ่ามือของเขา แรงกดเพียงเล็กน้อย ไข่ทั้งสองก็แตก เย็นวันนั้น อาจารย์นำไข่ที่แตกเหล่านั้นมาทำอาหารวางไว้ในจานของเขา เขากินมันอย่างเงียบๆ เช้าวันถัดมา ความท้าทายยิ่งหนักขึ้น อาจารย์วางก้อนหินใหญ่บนหลังของเขา แล้วให้เริ่มฝึกวิดพื้นตรงนั้น ไม่กี่ครั้งไข่ก็แตกละเอียดอีกครั้ง และไข่เหล่านั้นก็กลับมาอยู่ในจานอาหารเย็นของเขาเหมือนเดิม วงจรนี้ดำเนินต่อไปหลายวัน เขาเริ่มทนไม่ไหวแล้ว ครั้งนี้เขาตั้งปณิธานว่าจะไม่ยอมให้ไข่แตกอีก จากจุดนี้เองการฝึกที่แท้จริงก็เริ่มต้นขึ้น ก่อนอื่นเขาวิดพื้นด้วย ห้า นิ้ว จากนั้น สี่ นิ้ว ต่อมา สอง นิ้ว และในที่สุดเขาสามารถยกร่างกายทั้งตัวขึ้นได้อย่างง่ายดายด้วยนิ้วเพียงนิ้วเดียว ในดวงตาของอาจารย์ ปรากฏแววแห่งความภาคภูมิใจเป็นครั้งแรก หลังจากนั้นอาจารย์พาเขาไปยังเครื่องฝึกที่มีเสาไม้ ซึ่งทุกย่างก้าวจะมีการโจมตีจากทิศทางต่างๆ และเขาต้องเดินหน้าต่อไปโดยไม่หยุดหายใจ การเคลื่อนไหว และการทรงตัวของเขาค่อยๆ เปลี่ยนไป หลังจากการบำเพ็ญเพียร สี่ เดือน ทุกเทคนิคก็ทำงานกับเขาได้อย่างสมบูรณ์แบบ ราวกับว่ามันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเขาโดยเฉพาะ